เลือกเอาดิฉันเป็นแม่ค้าดิฉันขายของดิฉันก็ต้องเจาะกลุ่มลูกค้า ใช่ไหมดิฉันก็ต้องดูกลุ่มลูกค้าว่าดิฉันขายของคุณภาพแบบนี้ดิฉันต้องการลูกค้าแบบไหน ดิฉันต้องการลูกค้าแบบไหนที่เขามีกำลังซื้อแบบไหน ดิฉันถึงขาย ใช่ไหมล่ะเหมือนขายกุ้งแห้งขายทุเรียนทอดขายทุเรียนลูกหรือขายอะไรอ่ะทำไมถึงพยายามคัดของดีมาขายเพราะว่าเราก็มีความตั้งใจอยู่แล้วว่าเราต้องการกลุ่มลูกค้าประมาณไหน กลุ่มลูกค้าประมาณไหนที่จะพอมีกำลังซื้อกับสินค้าที่เราขาย เข้าใจไหมคะ แล้วเราก็ไม่ใช่เป็นเจ้าของสวน สมมุติว่าถ้าดิฉันเป็นเจ้าของสวนเองหรือเป็นเจ้าของโรงที่ซื้อทุเรียนวันหนึ่งหลายร้อยตันเนี่ยดิฉันขายได้ จัดโปรก็ได้3ลูก3ลูก100ก็ยังได้เลยจัดโปรได้เพราะว่าเราซื้อของเยอะ แต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของสวนนี่เราไม่ได้เป็นเจ้าของโรงทุเรียน ทุเรียนเราก็ไปคัดมาไปคัดเกรดมา อีกทีหนึ่งไปคัดเกรดคัดไซส์มา มันก็ต้องขายราคานี้แหละมันถึงจะอยู่ได้นะอันนี้มันเป็นหลักการตลาดค่ะ มันเป็นหลักการตลาดทั่วไป ซึ่งเราก็ต้องเลือกเอาเราไม่สามารถขายของโดยแบบ ได้ลูกค้าทุกกลุ่มไม่ได้หรอกเราไม่ได้ขายหลายอย่างเราไม่ใช่พิมพ์ริพาย เราไม่ใช่พิมพ์ริพายเราไม่ได้มีสินค้าในโกดังเป็นตันๆเป็นหมื่นๆชิ้นเราไม่ใช่พิมพ์ริพาย ถ้าอย่างพิมพ์ริพายเขาจะขายถูกเท่าไหร่ก็ได้ เพราะเขามีสินค้าในสต็อกเยอะมากในโกดังเยอะมากแล้วเขาขายของหลายอย่าง ขายอันนี้ ไปโปะอันนู้นขายอันนู้นไปโปะอันนี้เขาทำได้ ถ้าหลักการตลาดมันทำได้เราขายของหลายชิ้นหลายอย่างเราก็มีโอกาสที่จะจัดโปรได้เยอะทำส่วนลดได้มากเพราะเราขายหลายชิ้น จำนวนสินค้าที่เราขายเราขายออกหลายชิ้นเป็นหมื่นๆแสนๆชิ้นเราทำได้ยังไงกำไรก็เหลือ แต่ของดิฉันมันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ นะ <laughs> รอไปก่อน รอไปก่อน รอไปก่อนยังไม่ใช่ตอนนี้ ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะรอไปก่อน ใช่เราก็ต้องเลือกกลุ่มลูกค้าค่ะ target เราก็ต้องเลือก target กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายว่าเราสินค้านี้เราจะขายให้ใคร กลุ่มไหนได้บ้างซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเวลาไลฟ์แล้วมีคนมาบอกว่าแพงเราก็ต้องยอมรับบางทีเราก็ตอบโต้บ้างอะไรบ้างไปเฉยๆไปแต่ไม่ได้ซีเรียสไม่ worry เลยเพราะยังไงก็ขายได้ เข้าใจไหม ทำไมแต่คนอาจจะคิดว่าแพรรี่ก็ทำไมไม่ลดล่ะขายมันถูกไปสิจะได้ขายเยอะๆไม่ขายได้ต่อให้มีคนบ่นว่าแพงก็ขายได้เพราะเราขายของดี แต่กลุ่มคนซื้อมันอาจจะน้อยหน่อยมันอาจจะไม่ได้เยอะไม่กว้างมากแต่มันขายได้ ขายได้ เพราะว่าเราขายของดี ตรงปก คุณภาพตรงปก ตรงปก เราก็ไม่จำเป็นต้องแคร์อะไร เพราะเราขายของตรงปกเราไม่ได้ขายของแพงแต่ไม่ตรงปกเราขายแพงจริงแต่เราตรงปกฉะนั้นก็เราก็คัดกลุ่มลูกค้าเอา คัดลูกค้าเอาไม่เป็นไร นะ เป็นแม่ค้ามันไม่ง่ายนะคะทุกคน มันไม่ง่าย มันไม่ง่ายนะจ๊ะ บอกแค่นี้แหละ <laughs> วันนี้ไม่มีค่ะตอนกลางวันไม่มีเดี๋ยวรอลุ้นตอนค่ำๆว่าจะมีหรือเปล่า ประมาณสัก 2 ทุ่มนั่นแหละรู้ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มรู้แล้วว่าทุเรียนมีไหมไม่มีก็เฉยๆค่ะไม่มีก็ไม่วอรี่เพราะว่า ขายมาเยอะแล้วขายมาเยอะแล้วปีนี้ก็โอเคโอเคพอสมน้ำสมเนื้อ พอได้ พอเหลือเงินเก็บไว้ไปเติมบ้านบ้างนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว เดี๋ยวก็ทำอีกเดี๋ยว พอแล้ว เดี๋ยวก็ทำอีก มีเงินหมุนทั้งปีค่ะ ดิฉันมีเงินหมุนทั้งปีเพราะว่าดิฉันขายของทั้งปี เดี๋ยวเอาอันนู้นอันนี้ไป <coughs> ขายทั้งปี ทำทั้งปี ขายทั้งปีทำทั้งปีก็หมุนไป พักผ่อนเว้นช่วง ต้องทำงาน ต้องทำงาน เนี่ยเห็นไหมแฟนผมก็สั่งของคุณแพรรี่เพิ่งแกะเมื่อกี้อร่อย ของไม่ดีขายแพงไม่ได้หรอกค่ะจะอยู่ยังไงอะคนเขาก็สาบสิ มีคนบอกว่า ช่วยไลฟ์ขายหมอนให้หน่อยเสื้อเหรอเนี่ยเดี๋ยวนี้ใส่แต่เสื้อพวกนี้แหละอันนี้ก็เอามาจากตอตอ ตัวไม่กี่บาทนะ เดี๋ยวนี้ชอบใส่เสื้อแบบประมาณนี้แหละใส่เก๋ๆเก๋ๆไปอะไรไป อยู่บ้านใส่สบายๆมันเบาดีอะไรดี คุณแพรรี่จบบริหารมาไหมใช้คำพูดไม่เป็นคืออะไรหมายความว่าไงคะ ใช้คำ จบบริหาร หมายถึงว่าบริหารเรื่องบริหารธุรกิจอะไรเงี้ยเหรอไม่ได้จบค่ะเรียนรู้เองประสบการณ์ ประสบการณ์ ประสบการณ์การที่เราจะเป็นคนเก่งไม่จำเป็นหมายถึงว่าเราต้องจบเราต้องเรียนจบในหลักสูตรที่เราต้องการนะคะไม่ใช่นะคนละอย่างกัน ความเก่งความคล่องแคล่วความชำนาญหลายๆอย่างมันมาจากประสบการณ์การเรียนรู้ประสบการณ์นอกห้องเรียนนะคะมันไม่ได้ว่าอยู่ในห้องเรียนแน่นอนว่าการเรียนในระบบในหลักสูตรมันก็ทำให้เราเข้าใจอะไรที่มันเป็นระบบมันเป็นทฤษฎีใช่ไหมมันมีองค์ความรู้มันทำให้เราได้องค์ความรู้แต่ว่าถ้าเราจะเก่งจริงชำนาญจริงอ่ะเราต้อง เอาองค์ความรู้ที่มีมาใช้ นะคะ มาใช้นอกห้องเรียน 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 จบพุทธศาสตร์มาค่ะ จบพุทธศาสตร์มาครอบคลุมจักรวาลค่ะ <laughs> จบพุทธศาสตร์ค่ะเป็นพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะ เรียนสาขาพุทธมา แต่ทุกวันนี้มาเป็นแม่ค้างงมาก <laughs> จบพุทธศาสตร์มาค่ะแต่สุดท้ายมาเป็นแม่ค้างงมาก ไม่ได้ตรงกับที่เรียนมาเลย <laughs> ใช่มันเป็นเรื่องทักษะใช่ถูกต้องค่ะมันเป็นเรื่องของทักษะ มันเป็นเรื่องของทักษะมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ประสบการณ์ไม่ได้มันไม่ได้มาจากห้องเรียนนะคะ ประสบการณ์มันได้มาจากการที่เราลองผิดลองถูก มันมาจากการลองผิดลองถูกนะคะลองผิดลองพลาด มันก็บ่มไปเพาะไปอ่ะ มันเหมือนมีคลิปในตอไงที่เขาบอกไง นะบางทีมูลค่าที่มากขึ้นมันอาจจะมาจากความผิดพลาด ซ้ำๆก็ได้ใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าคุณเป็นนมคุณอาจจะมีมูลค่าอย่างหนึ่ง แต่ถ้าคุณบ่มตัวเอง ไปอีกนิดนึงให้คุณเป็นโยเกิร์ตคุณโยเกิร์ตมันก็มีค่ามากกว่านม มีราคาสูงกว่าใช่ไหม แต่ถ้าคุณอบรมบ่มเพาะไปอีกคุณก็กลายเป็นชีส ก็มีราคาสูงกว่าโยเกิร์ต <laughs> ชีวิตก็เหมือนกันชีวิตที่มันอบรมสั่งสมบ่มเพาะประสบการณ์ที่มันมากขึ้นมากขึ้น มันก็ตอบแทนเราด้วยความที่เราก็จะกลายเป็นคนที่ มีความชำนาญมีความสามารถ ที่มันมากขึ้น มีความเก่งที่เพิ่มขึ้น แต่มันไม่ได้จากการที่เราอยู่เฉยๆนะ แต่มันไม่ได้จากการที่เราอยู่เฉยๆนะมันต้องได้จากการที่เราเรียนรู้ลองผิดลองถูก นะคะ ก็ต้องเรียนรู้ลองผิดลองถูกก็อย่าไปกลัวมันลองทำไป เอาประสบการณ์ คุณพ่อไปไหนมา รอทุเรียนค่ะมีหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะคะว่าคืนนี้จะได้ขายหรือเปล่า ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าคืนนี้จะได้ขายทุเรียนไหมเพราะว่า ตอนนี้ทุเรียนไม่มีจ้ะ ยังตอบไม่ได้นะคะ เมื่อคืนก็ขายดีนะหมดทุกวันนะเมื่อคืนก็หมดว่าจะไม่หมดไม่หมดสุดท้ายก็หมด เมื่อคืนก็หมดเร็วด้วยเมื่อคืนทุเรียนไม่เยอะ ทุเรียนแค่ตันนิดๆเอง หมด ลมมันพัดค่ะ เปิดพัดลม ที่การฝนไม่ตกค่ะอากาศดีมาก ไม่ตกแล้วก็ไม่ร้อน ไม่ตกแล้วก็ไม่ร้อน อากาศแบบครึ้มๆอ่ะ อากาศมันครึ้มๆอ่ะ กลับบ้านเด็กกลับบ้านหมดแล้ว ให้มันพักผ่อนกันบ้างครับมันก็อยู่เขาก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวเขาบ้าง เดี๋ยวมีทุเรียนเขาก็เรียกมา เดี๋ยวมีทุเรียนก็ระดมพล เขาก็จะโพสต์ลงกลุ่มกัน เดี๋ยวมีทุเรียนเขาก็จะโพสต์ลงกลุ่ม ทุเรียนมาแล้ว บอสเตรียมไลฟ์แล้วเนี่ยเขาก็จะมาเด็กเขาจะมา บ้านมันอยู่กันไม่ไกลมันอยู่กันแถวนี้ละแวกนี้ คือรถแป๊บเดียววัยรุ่นบิดมอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียว ไม่ได้ลำบากยากเย็นเลย อัปเดตบ้านหลังใหม่ให้ฟังหน่อย ก็ยังสร้างอยู่ค่ะไม่เสร็จ ตอนนี้ได้ประมาณ จะ 40% ละ ประมาณ 40% ก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ตามสเต็ปงานเพราะว่ามันมีงานบางอย่างที่มันต้องรอเช่น การแกะแบบคานชั้นล่าง เอานั่งร้านเอาอะไรออกยังเอาออกไม่ได้เพราะว่าตามสเต็ปงานมันอยู่ที่28 วัน แต่ตอนนี้ช่างเขาก็เตรียมทำ คานข้างบนชั้น2เตรียมมุงตะกร้าได้เตรียมมุงตะกร้าเตรียมมุงหลังคาโอ้ย เตรียมมุงหลังคา ก็ทำไปเรื่อยๆก็ดีก็ไม่เร่งมากดิฉันก็มีเวลาหาตังค์ ก็ดิฉันจะได้มีเวลาหาตังค์ ดิฉันก็จะได้มีเวลาหาตังค์อย่าติดเร็วเลยเดี๋ยว หาตังค์ไม่ทันเดี๋ยวจะช็อต <laughs> ก็ไปเรื่อยๆแหละดีแล้วแต่ก็อย่าช้ามาก <laughs> เพราะว่าก็อยากอยู่แล้วปีหน้าอยากอยู่บ้านใหม่ละอยาก move จากตรงนี้ ไปอยู่ตรงโน้นจะได้ไม่ต้องแบบ เที่ยวไปเที่ยวมามีอะไรอยากทำเยอะไงก็เลยแบบ อยากให้บ้านเสร็จมันมีแปลนอยากปลูกนั่นปลูกนี่ ทำทรงทำสวนอยากจัดสวนอยากอะไร แต่มันยังไม่เสร็จ ตรงนี้มันแคบไปละตรงนี้มันแคบแล้วก็สมาชิกที่บ้านก็เยอะ มันเริ่มแคบ ให้พ่อดูแลค่ะให้พ่อดูแล อันนี้ให้พ่อดูแล แต่ก็จะทำไว้เป็นที่พักสำหรับแขก ทำเป็นที่พักด้วย ไป ต้องไปค่ะเพราะว่ามัน เป็นคนขับรถเป็นคนดูแลแล้วมันก็ต้องอยู่ มันต้องมีคนคอยดูแลเรา งานเราเยอะ ต้องขยันค่ะใครอยู่ดิฉันก็ต้องได้งาน ไม่ขยันไม่ได้ค่ะต้องช่วยกันทำงานงั้นเราจะเอาเขามาอยู่ทำไม ถ้าอยู่แล้วไม่ทำงานก็จะมาอยู่ทำไม เขาไม่ได้มาอยู่ฟรีเขาก็มีค่าแรงแล้วก็ให้เงินเดือนมัน เยอะให้มันเงินเดือน ค่าแรงขั้นต่ำอ่ะ15,000เดือนละ15,000ก็กินอยู่กับดิฉันทุกอย่าง15,000ก็ เก็บอย่างเดียวเลย เข้ากระเป๋าอย่างเดียว15,000กินอยู่ทุกอย่างกินอยู่กับเราทุกอย่าง เอายังไง เอายังไงอีก <laughs> ได้ต้องขยันเก็บแล้วต้องขยันเก็บนะ ต้องขยันเก็บ ต้องขยันเก็บ ต้องเก็บเงิน ต้องมีเงิน ไม่มีเงินลำบาก ไม่มีเงินนะลำบาก วัยรุ่นนะกว่าจะคิดได้บางทีก็ใช้ชีวิตเละเทะไปเยอะ ใช้ชีวิตเละเทะ แต่ตอนที่มีเรี่ยวแรงมีกำลังนะแต่วัยรุ่นอ่ะวัยมันวัยเรียนรู้วัยหาประสบการณ์ บางทีต้องให้มันโตมาอีกสักระดับหนึ่งอ่ะโตอีกมาสักช่วงวัยหนึ่ง ถ้าเป็นประมาณแบบ18 19จนถึงช่วงประมาณ20ต้นๆน่ะเขากำลังแบบเต็มที่เลยเขาอยากมีประสบการณ์อยากเรียนรู้แต่ถ้าหลัง25ไปแล้วอ่ะจะเริ่มแล้วจะเริ่มแบบอยากทำงาน อยากมีเงินเก็บ อยากมีที่อยู่ อยากมีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะ แต่ถ้าเป็นวัยแบบ เลข1ปลายๆกับเลข2ต้นๆอันเนี้ยไม่อยากมีอะไรอยากเที่ยวอย่างเดียวอยากสนุก อยากเที่ยวอยากสนุก ติดเพื่อนติดคู่ ติดเพื่อน ติดคู่ แล้วก็ไม่ได้อะไร แล้วก็ไม่ได้อะไรชีวิตก็ไม่ได้อะไรมันก็ เสียเวลาไปเปล่า นะ มันก็เสียเวลาไปเปล่าดีนะดิฉันไม่เคยแบบดิฉันไม่เคยเสียดายเวลาในวัยรุ่นเลยนะ
เฮ้
โอ้ยไหลอยู่ กำลังคุยธรรมะคุยอะไรอยู่ แล้วไปถ่ายข้างหลังอีก
เอา สวัสดีทุกคน
กำลังคุยกำลังอะไรอ่ะ สรรหาจะไป
สรรหาจะไปนะอ่ะคุยต่อไป ไปช่วยแม่ทำกับข้าวก่อน
ดี ไปเรื่อยฉันชอบอย่างนี้แหละประกรณ์น่ะ ชอบ ไปหลังบ้านไปหลังบ้านช่วย ไปช่วยแม่ทำกับข้าวเขาไปช่วยแม่ทำกับข้าว มันจะไม่ตกใจอะสิมันจะโกรธอะสิมันจะโยนของใส่นะเมื่อกี้ กำลังจะแบบบรรยายธรรมอยู่เมื่อกี้ <laughs> กำลังจะบรรยายธรรม กำลังจะบรรยายธรรมอยู่ มาขัดจังหวะ ไม่ใช่มีแขกมาค่ะเขาก็เลยไป อาจารย์นนท์เขาจะมา อาจารย์นนท์ กัลยาณมิตรเก่าแก่ เขาก็เลย ธรรมะกระเจิง <laughs> ไม่เกรงใจไม่เกรงใจเลย ไม่เกรงใจดิฉันเลยอ่ะ หญิงตัวเล็กๆ เป็นภูมิแพ้ไงคะ เป็นภูมิแพ้ก็เลยแบบถ้าได้ยาดมก็แบบ มันก็จะแบบ ไม่คัดจมูกเวลาดมแล้วมันช่วยให้แบบไม่คัดจมูกไม่คันจมูก แล้วก็ไปอยู่นั่นแหละ หลังบ้านกับคุณแม่ไป ดมแล้วติด ถ้าติดยาดมติดไปเถอะ ติดยาดมติดไปเถอะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้กำลังพูดอะไรวะกำลังพูดว่าอะไรวะ วัยพูดเรื่องวัยนะ กำลังพูดว่าแบบดิฉันน่ะไม่ เคยมีคนถามหรือเปล่าหรือว่าอะไรที่ฉันจำไม่ได้นะคนถามว่า น่าจะเคยมีคนถามบอกว่าเสียดายชีวิตวัยรุ่นไหมเพราะว่าไปบวชตั้งแต่เด็กบอกว่าไม่เสียดายเลยขอบคุณด้วยซ้ำ ขอบคุณที่แบบ เราได้แบบไปอยู่ในผ้าเหลืองอะ แล้วก็ไม่ต้องมาอยู่บนโลกที่มันแบบ อยู่ในโลกข้างนอกอะนะหมายถึงโลกข้างนอกอะ ที่แบบมันจะแบบมีโอกาสทำให้เราแบบ หลุดอะหรือเกเรอะ ไม่เกเร ไม่เกเร ไม่เคยเสียดายเลยไม่เสียดาย ไม่เสียดายชีวิตวัยรุ่นเลย ไม่เคยเสียดายชีวิตวัยรุ่นเลย เคยมีคนถามเสียดายชีวิตวัยรุ่นหรือเปล่าบวชตั้งแต่เด็ก ก็บอกไม่เสียดายขอบคุณได้วยซ้ำว่าดีแล้วที่เราได้ไปบวชไปเรียนอยู่ตรงนั้นน่ะให้ธรรมะมันขัดเกลาอุปนิสัยใจคอเรา นะให้ธรรมะขัดเกลา นิสัยใจคอเรา แล้วเราก็ไม่เป็นเด็กที่เสเพเราไม่เป็นเด็กที่เกเรไม่เป็นเด็กเสเพ ถ้าอยู่ข้างนอกอ่ะไม่แน่นะอาจจะไปเป็นอีกเรื่องอีกราวหนึ่งก็ได้นะ ไม่ได้มีแพรรี่ให้ทุกคนรู้จักแน่นอน ไม่มีแพรรี่ให้รู้จักแน่นอนเพราะว่าใช้ชีวิตทางโลกมันโลดโผนไง สิ่งยั่วยุมันเยอะ สิ่งยั่วยุมันเยอะพ่อแม่ก็ไม่ได้สบายแบบนี้แน่นอน ถ้าไม่มีคนรู้จัก ไม่มีคนรู้จักไม่มีคนสนับสนุนก็ พ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่สบายแบบนี้แน่นอน ลำบากแน่นอนชีวิตก็ลำบากกว่านี้อีกเยอะ แต่นี้ดีละ ดีแล้วที่ได้ไปบวช ตั้งแต่เด็ก ไม่เคยคิดว่าจะสึกค่ะ ตอนบวชไม่ได้คิดว่าจะสึกเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะให้สึก มันอยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นคนใช้ชีวิตแบบก็ดิฉันอย่างที่ดิฉันพูดกับในรายการพี่ปองไงกับพี่ปอง บอกว่าดิฉันเป็นคนไม่มีอนาคตเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบแบบไปโฟกัสอนาคต ไม่ชอบไปโฟกัสอะไรกับอนาคตมากคือทำทุกอย่างก็มองอนาคตนั่นแหละแต่ว่ามองเสร็จแล้วก็วางมัน ไม่ได้ไปโฟกัสอยู่ที่อนาคตว่ามันจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้เป๊ะๆไม่ สมมติว่าเรามีแผนว่าเราอยากมีบ้านหลังใหม่ เราก็คิดแค่นั้นแล้วเราก็วางมันแต่เราก็มาใส่ใจปัจจุบัน มาทำมาใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน จะทำยังไงอะถ้ามีแพทมีความฝันมีความใฝ่ฝันว่าอยากนั่นอยากนู่นอยากนี้อยากนั่น มันก็เป็นแค่อนาคตมันเป็นแค่ความวาดฝันใช่ไหมมันไม่มีทางเป็นจริงได้หรอกฝันก็ฝันได้ฝันเสร็จแล้วก็วางซะ ฝันเสร็จแล้วก็วางซะสุดท้ายก็เราก็มาลงมือทำ อยู่กับปัจจุบัน ลงมือทำมาอยู่กับปัจจุบันใช้ชีวิตโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอนาคตที่หวังไว้ วาดไว้ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแบบนี้มันถึงไม่ทุกข์ แบบนี้มันถึงไม่ทุกข์แต่ถ้าเราเป็นคน คิดเราเป็นคนฝันถึงอนาคตแล้วเราก็จะต้องแบบฉันจะต้องได้เท่านั้นถ้าไม่ได้เลยฉันจะอยู่ไม่ได้ ฉันจะต้องเป็นทุกข์ฉันจะต้องทำทุกอย่างไม่งั้นมันก็เป็นการบีบคั้นตัวเอง นะมันก็เป็นการบีบคั้นตัวเอง มาแล้วโฟกัสแต่จุดหมายปลายทางเป้าหมาย ความยิ่งใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้ที่อยากได้อยากเป็น แต่เราไม่สนใจที่จะทำเหตุให้มันดีอ่ะ หลายคนก็หลงทางได้ง่าย มันอาจจะทำให้เราหลงทางได้ง่ายนะ ถ้าเราเป็นคนแบบ ให้ความสำคัญกับอนาคตมากกว่าปัจจุบันนะมันจะทำให้เราหลงทางได้ง่าย เหมือนอยากมีเงินก็จะไม่คิดหาวิธีทางที่มันถูกต้องจะไม่สนใจใส่ใจ เรื่องสัมมาอาชีวะหลักสุจริตไม่แหละ ขอให้โกงก็ได้โกงก็ได้เอาเปรียบคนก็ได้ทำทุกอย่างก็ได้ฉันสนใจอนาคตไง ก็ฉันอยากรวยฉะนั้นฉันก็สนใจแค่เป้าหมายฉันไม่สนใจวิธีการหลายคนเป็นแบบนี้แหละที่ชีวิตพังก็เพราะแบบนี้แหละ ชีวิตพังก็เพราะแบบนี้แหละ เพราะว่าโฟกัสอนาคตอย่างเดียวไม่สนใจ สนใจแต่เป้าหมายแต่ว่าไม่ให้ความสำคัญกับ ปัจจุบัน สนใจแต่ปลายทางแต่ว่าไม่โฟกัสวิธีการก็เสร็จ ก็ทำทุกอย่าง เนี่ยทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเพื่อพาตัวเองไปสู่จุดหมายก็ยอมทำได้ทุกอย่างโกงกินก็ได้เอาเปรียบคนก็ได้ ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็ได้
มองอะไร ช่วยทำนั่ง
ขอบคุณสำหรับ ของขวัญนะคะ ใครใจดีก็ส่งของขวัญมา ใจดีก็ส่งของขวัญมา ใจไม่ดีก็อยู่เฉยๆ นั่งเฉยๆถุงทอง ถุงเงินอันนั้นเนี่ย ใครปล่อยน้องออกมาเนี่ยโอ้เดี๋ยวขาชาทุกคนเดี๋ยวเอาแมวมาให้ดู